นี่สองสามข่าวมานี่ของเกาหลีนี่มีแต่ข่าวดีๆใช่ไหม
อืม
ตอนนี้มาข่าวกระแสลบกันบ้างนะฮะคุณจำนักแสดงจาก
ค่ะ
Itaewon Class ได้ไหมคิมดงฮีอ่ะ
เอาจริงๆตอนแรกลืมก็เลยไป search ดูพอ search ปุ๊บอ๋อจำได้แล้วอืม
ที่เขามีกระแสว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาเรียนแบบ ตั้งแต่สมัยประถมมัธยมเลยนะ
ค่ะ
เขาไปบูลลี่เด็กนักเรียนแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะเขาบอกหลายคนเลยทีเดียว
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้มีคุณแม่คนหนึ่งของนักเรียนคนหนึ่งในนั้นเนี่ยที่โดนคิมดงฮีเนี่ยบูลลี่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาใช้นามสมมุติว่าเค
อืม
ออกมาแฉซ้ำอีกรอบหนึ่งติดตามครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักแสดงหนุ่มคิมดงฮีฮะแห่งซีรีส์ Itaewon Class ตกเป็นข่าวว่าเคยบูลลี่หรือว่ารังแกเพื่อนสมัยที่เรียนประถมโหนานมากเลยนะประถมมะคุณซึ่งข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเองเนี่ยมัวหมองพอสมควรโดยหลังจากที่ข่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไปนะครับคิมดงฮีเองก็ได้เขียนแถลงการขอโทษนะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียง กับที่เขาถูกตำรวจสืบสวนในคดีรังแกเพื่อนสมัยเรียนครับ ซึ่งคาดว่าจะมีผลกระทบความรุนแรงด้วยนะฮะ โดยล่าสุดครับสำนักข่าวของเกาหลีนะครับที่ชื่อว่าสปอร์ตคยงยาง มีการรายงานนะครับบอกว่าได้สัมภาษณ์คุณแม่ของนักเรียนนามสมมุติว่าเคที่เคยถูกคิมดงฮีเนี่ยรังแกในสมัยเรียนด้วย คิมดงฮีเองครับได้เขียนจดหมายขอโทษที่มีข้อความประมาณนี้นะครับบอกว่าผมอยากจะใช้โอกาสนี้ขอโทษเพื่อนที่ผมเคยสร้างความเจ็บปวด จากใจจริง ผมอยากที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องโดยคุณแม่ของนักเรียนเคเผยว่าเธอยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากคิมดงฮีหรือว่าทางต้นสังกัดโดยตรงเลย โดยคุณแม่ของนักเรียนเคได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับบอกว่าเธอต้องการให้คิมดงฮีเนี่ยขอโทษเหยื่อคนอื่นๆที่เขาเคยรังแกด้วยไม่ใช่ขอโทษเพียงแค่ลูกชายของเธอคนเดียวเท่านั้น โดยรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับคุณแม่ของนักเรียนเคเผยว่าข้อความในแถลงการบางส่วนเนี่ยมันไม่เป็นความจริงอ่ะตอนนี้เรามายกตัวอย่างกันอย่างเช่นคิมดงฮีบอกว่าเขามีเรื่องชกต่อยกับเคเพราะว่ามีปัญหากับเพื่อนในกลุ่ม นะครับแต่ความจริงแล้วเคบอกกับคุณแม่ว่าเขาถูกคิมดงฮีทำร้ายร่างกายเพียงเพราะว่าไม่ชอบหน้าเท่านั้น ส่วนข้อความที่คิมดงฮีเนี่ยบอกว่าเคยรับประทานอาหารกับแม่ของเคแล้วก็เรียนคลาสเดียวกับเคเนี่ยอันเนี้ยไม่เป็นความจริงนะครับ โดยคุณแม่ของเคยังได้ฝากไปบอกคิมดงฮีให้พูดถึงความจริงที่เกิดขึ้นไม่อย่างนั้นนะเรื่องอาจจะบานปลายไปมากกว่านี้เพราะว่าเขาอาจจะถูกฟ้องร้องได้ เพราะในตอนนี้นะครับมีข่าวว่าผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหลายคนเนี่ยต้องการที่จะฟ้องคิมดงฮีเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วคิมดงฮีเนี่ยเคยตกเป็นข่าวว่าเคยใช้ความรุนแรงกับเพื่อนร่วมโรงเรียนสมัยเรียนแต่ทางต้นสังกัดเองนะฮะออกมาปฏิเสธและขู่ว่าจะฟ้องกลับหากใครที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาครับ น่าจะอีกยาวเรื่องนี้
อืม อืมนั่นน่ะสิแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะคือมันเป็นเรื่องตั้งแต่ยังเด็กอะเอออาจจะจำความอะไรไม่ได้แล้วก็ได้มั้งเนาะ
คือเอาจริงนะอันนี้คือผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมก็แค่มีความรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
มัน สิ่งที่เด็กทำถ้าเกิดมันไม่ได้บาดเจ็บขนาดเข้าโรงพยาบาลในสมัยประถมเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีความผิดทางกฎหมายอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งอะคือแบบมาขอโทษตอนเนี้ยมันทันเหรอกับชีวิตที่เราแบบถูกกดดันตั้งแต่เด็กแล้วเราอาจจะโตมาด้วยบาดแผลอะไรแบบเนี้ยโอ้นั่นไงพี่ปอคือเราก็ เนาะมัน
นั่นไงผมเลยบอกไงผมก็แบบบางทีเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
ใช่ ถูก
เด็กนักเรียนเคเนี่ยคุณแม่ไม่ออกมาพูด
ค่ะ
คิมดงฮีเองก็อาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าเขาเคยปฏิบัติตัวอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ นั่นน่ะสิคือมันเลยเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ๊ยควรจะแก้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆจริงๆเนาะ
ครับ